เดชน์มีข่าวว่าเราไปขอคำปรึกษาจากคุณหมากเอา
<laughs> เข้าเรื่องนี้เลยเหรอ
อ๋อเข้าเลย
เลยเวลาน้อยเวลาน้อย
วงบอลไม่เอาแล้ว ก็คุยกันเป็นปกติก็แบบต้องถามแบบเขามีประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็มีปรึกษามีอะไรกันบ้าง
ถามกันไปถามกันไปถามกัน
เออ
เอ
มาเออ
อ
ได้มาเยอะไหมคะ แบบว่าเก็บ
ได้มาเยอะได้มาเยอะเลยได้มาเยอะ
เออเริ่มมี
เขามีแนะนำอะไรเราบ้างเขามีอะไร
plan เออ
เอาเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
ในใจเรานี้เริ่มมี plan เริ่มมีอะไรในการจะเซอร์ไพรส์หรือยัง
เนี่ยกำลังปรึกษากันอยู่เลยอะยังไม่ final เลย
หลังเวทีเมื่อกี้ก็ยังคุยกันอยู่เลย
เอ
อ๋อเหรอ
เออว่าแบบ ยังไง
อ
เขาเรื่องขอแต่งงานเนี่ยนะ
ดี
เปล่าเรื่องบอลเนี่ยแหละ
อ่ะคุณหมากให้คำแนะนำยังไงบ้าง
อุ้ย
เออ
อุ้ยไม่มีอะไรครับก็
โอ้ย
เขาถามอะไรอ่ะผมยังตอบไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
อืม
ใช่เขากำลังอยู่ในพะวงภวังค์ของเขา
เออก็ เออ
ความสุขของเขาอยู่
อืม
คือตอนนี้ณเดชน์เองก็คือเตรียมตัวที่จะไปงาน
ขอเขาขอพี่หมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เตรียมไปงานเตรียมไปงาน
จะไปงาน
ใช่
เออ
เออ
คือตอนนี้ก็คงจะเป็นทาง plan พี่หมากแหละที่สำคัญที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับใช่
เราก็รอนะ ว่าถ้าเราเพื่อนเจ้าบ่าวก็เราก็ต้องรอรับฟังว่าเรามีตรงไหนที่เราช่วยเขาได้บ้าง
อ่า
เพื่อให้เขาแบบแบ่งเบาภาระของเขาได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
เออณตอนนี้แจกแจงหน้าที่ยังฮะในงานเป็นอะไรบ้างเพื่อนเจ้าบ่าว
ยัง
อืม
ไม่มี detail อะไรมากมายแต่เรารู้แล้วว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยฮะ
ใช
ที่ไหน
่
คุณหมากคุณดูยิ้มยิ้มเนาะเหมือนมันมีอะไรอยากจะพูดออกมาเมื่อกี้
อะไรเงี้ย นะฮะ เปล่าเขาแค่ไม่อยากให้ผมพูดมาก
เหมือนมีอะไรอยาก
ไม่มี
เพราะตอนนี้เขามองหน้าผมคือโอเคมึงหยุดได้แล้วอะไรเงี้ย
ถูกแล้วไม่ถูกแล้วถูกแล้วเขาพูดถูกแล้วนั่นแหละ
เออ
พี่หมากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะความคืบหน้า
เออ
ไม่มีเลยครับตอนนี้ <laughs> ไม่มีเลยไม่หมายถึงว่าอัปเดตก็คือเราก็เนี่ยมาคุยกับทางเพื่อนๆแล้วว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงต้องเตรียมอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
มีงานวันไหนเมื่อไหร่ช่วงไหนบ้างที่มันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปาร์ตี้สละโสดได้ยังคะ
ไม่แต่สิ่งที่ณเดชน์เล่าก็คือเหมือนณเดชน์ organize
อ่ะ
นี่แหละ
ให้เนอะ
ใช่แล้วเขาเต็มที่มากเลยนะเขา
จริงเหรอ
<laughs> ผมได้ข่าวมาว่าเขาเต็มที่มากเขาพร้อมมากเลย
ครับ
เป็นการศึกษาดูงานหรือเปล่าครับพี่ณเดชน์
สมมติงานเขามีหนึ่งวันผมอยู่ที่นั่นทั้งอาทิตย์ครับ
<laughs> นี่หาเรื่องให้ตัวเองนะ
<laughs> หาเรื่องเที่ยวหาเรื่องเที่ยว
เขาหรือยังไงคะ
ฮะ
ตื่นเต้นแทนเขาหรือไง
ผมว่ามันก็น่าตื่นเต้นแทนเพื่อนเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเออมันก็แบบเออเนาะ
<laughs> ผมก็ตื่นเต้น
เออ
<laughs> ผมก็ตื่นเต้นว่าจะเจออะไรบ้างเนี่ย
เออ
โอเค
ปรึกษาหลักเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่คนแรกใช่ไหมเออใช่
ใช่ตั้งแต่เขาขอแล้ว
อยู่ทุกขั้นตอน
ฮะ
ใช่
อยู่ทุกขั้นตอนตั้งแต่วันแรกที่เขา
ใช่
ครับผมใช่ครับใช่
อืม
แล้วงานแต่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่หมากตอนนี้
โหเยอะเยอะครับคืบหน้าเรื่อยๆแล้วก็มีอัปเดตเรื่อยๆแหละแต่ว่าเราก็แค่ไม่ได้บอกใครนั่นเองเออเพราะว่างานก็ล่าสุดก็คือบอกไปก็คือมีงานที่ต่างประเทศกับที่ไทย
อืม
ก็ตามนั้นครับตามนั้น
อืม อืม
พี่แบร์ล็อกคิวแล้ว
ครับที่บอกไงครับมีวันเดียวผมไปทั้งอาทิตย์เลย ครับ
ไปช่วยงาน
<laughs> ไปเที่ยว
ปาร์ตี้สละโสดตอนนี้เริ่มคิดยังคะ ต้องมีไหมเพราะว่าเป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
รวมไหมรวมกับ
ยังไม่ได้คิดเพราะว่าผมก็รอทางเขา อะไรตกลงวันเวลาอะไรกันอย่างนี้ครับผมใช่ใช่
อ่า อ่า คุณหมากล็อกวันปาร์ตี้สละโสดหน่อยอยากเห็น
ฮะอยากเห็น
ปาร์ตี้สละโสด อยากเห็น
อยากเห็นภาพอยากเห็นภาพ
อยากเห็นว่าเอาเป็นจะจอยขนาดไหน
เอาอยาก มันต้องมีภาพไหมหรือว่า
มีแอปถ่ายออกมาให้ดูหน่อย
เอาเหรอได้ก็รอดูแล้วกันน่าจะเป็นเฮ
เราจะเลือกภาพที่ดีที่สุดออกมา
<laughs> รอดูใช่เพราะว่าเราก็บอกได้ว่าก็สละโสดก็คือต้องแยกแหละชายหญิง
ใช่ใช่
ฝั่งนั้นเขาก็ไปเตรียมตัวในฝั่งนี้เราก็แบบ
แต่พี่หมากบอกแล้วว่าขอแบบสบายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องมีกิจกรรมเยอะ
เตรียมตัว อย่าเหนื่อยนะ
เออ
<laughs>
ไม่มีธีมไม่มีคอนเซปต์อะไรเลยเหรอคะในงานวันสละโสดอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ต้องเป็นทางพวกผมเป็นคนเซอร์ไพรส์
อ่า
ใช่ใช่ใช่
หวั่นใจไหมคะพี่หมากหวั่นใจ กลัวไหม
น่ากลัวจริงๆเลย
ไม่แต่ฝั่งณเดชน์เหมือนอยากรู้แล้วมีธีมไว้แล้ว
ฮะ
คิดไว้แล้ว
ยังไม่ค่อยตกผลึกเท่าไหร่ครับ
แต่เขาบอกว่าแบบความคิดณเดชน์ค่อนข้างที่จะเหนือเกินความคาดหมายจะคาดเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง
ได้เลยครับต้องสนุกแน่ๆเลย
เออ
จริงๆจริงๆรอเลยรอเลยครับใช่ใช่
อ่ะแล้วเดี๋ยวเริ่มมีการคุยกับเพื่อนๆยังคะว่างานจะเป็นประมาณไหน
ของพี่หมากใช่ไหมครับ
ของงานสละเขา
มีปึกมีเขาเรียกว่าถามโยนคำถามไปให้พี่หมากแล้วแ
ใช่
เออ
ต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบชิลมากอะไรก็ได้มันเลยเป็นโจทย์ที่แบบเราค่อนข้างที่จะ
อืม
ยาก
ยาก
เออ
เราก็ต้องมานั่งประชุมกันแบบ ในกลุ่มว่าแบบจะเอายังไงดีจะทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาจดจำวันนี้ไปแบบไปอีกนานอะไรเงี้ย
ในกลุ่มมีใครบ้าง
โอ้ โห
ฮะ
ในกลุ่มมีใครบ้างทำไมดูเหมือนในงานมีแค่เราสองคน
จริงๆพี่หมาก ก็เราก็ถามว่าเขาอยากให้มีใครบ้างพี่หมากก็บอกว่าเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้แหละประมาณนี้
ใช่เพื่อนเราก็มีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
อ่าอ่า
แต่ต้องไม่ลืม
ใช่ใช่ใช่ต้องไม่ลืม
เออ
ถึงวาเลนไทน์แต่ละคู่อะของคู่พี่หมากก่อน10 ปี ไงคะวาเลนไทน์ปีนี้
10 ปีก็ปีนี้ก็น่ารักน่ารักครับผมก็พาที่บ้านไป กินข้าวพอดีว่าคุณพ่อคุณแม่มาจากต่างจังหวัดด้วยก็เลยไปกินข้าวด้วยกันทั้ง4คนเลยอะไรเงี้ย
มันเป็นคู่มั่นปีสุดท้าย
เป็นคู่มั่นปีสุดท้ายใช่ครับที่ปีสุดท้ายที่จะได้ใช้คำว่า
อ๋อ
fiancé ครับผมต่อไปก็ไม่ได้ใช้ละ
เขินทำไมอ่ะ
ฮะ ฮะฮะ
<laughs> ตอนแรกก็ไม่ได้คิดครับน้องมาบอกอีกทีว่าเอ้ย นี่จะเป็นปีสุดท้ายแล้วอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่า มันก็น่ารักดี
มีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะหรือน้องมีอะไรให้
ก็มีช่อดอกไม้ให้นั่นแหละครับ ของขวัญลืมให้ฮะอยู่ที่บ้าน <laughs> พูดจริง <laughs> ลืมให้
แล้วไอ้ที่เตรียมไว้ที่ตอนแรกวันเกิดอ่ะอ๋อคือจะให้อันนั้น
ขอบคุณมากนั่นแหละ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  ลืม
อ๋อ
<laughs> ซื้อไว้แล้วก็ลืมครับ
ว่าพี่แบร์ริมระเบียงโรแมนติกอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ของงานวาเลนไทน์เราอ่ะ
ครับผมก็เหมือนกันครับทำอาหารกินกันนี่เขาก็ทำอาหารกินกันง่ายๆครับผม
ทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้คะปีนี้
ก็ ทำงานด้วยยุ่งๆด้วย ก็แบบอยากอะไร back to basic บ้างอะไรประมาณนี้ฮะใช่ใช่
อร่อยไหมอร่อยไหมกับข้าว
อร่อยสิครับพี่
เอ้ยทำเอง
เดี๋ยวผมทำให้กินวันหลัง
<laughs> แลกกันทำดีกว่า
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเออได้ได้
เดี๋ยวเอามายื่นอย่างนี้แล้วก็นั่งอย่างนี้
ครับ
เพราะของณเดชน์วาเลนไทน์ว่าหวานแล้วแต่ว่าวันเกิดแม่แก้วหวานกว่ากับแคปชั่น
อ๋อครับผมครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีก็ happy ครับแม่ happy
ว่าที่ลูกสะใภ้
ครับครับทุกคน happy เราก็ happy แล้วครับผม
เขินไหม
ฮะ
ถึงพอเห็นที่แคปชั่นที่แม่แก้ว
ก็เขินอยู่นะครับก็เขินอยู่ว่า แกก็ไม่ค่อยได้เรียกเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะก็ดีดี
อย่างนี้ก็เรียกทีเดียวให้ฉีดปากใช่ไหม
ก็คงประมาณนั้นแหละมั้งครับ ครับ
พี่ญาญ่าค่ะ
เป็นการซ้อมเรียกไปก่อนนะคะ
ฮะ
เป็นการซ้อมเรียกไปในตัวหรือเปล่าคะ
ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
แล้วเวลาเจอ
พี่ๆก็ถามไม่
ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
พี่ๆก็ถามว่าแบบเออเหมือนจะเร็วๆนี้ยังไงก็ไม่รู้แบบเออ
รู้สึกกดดันมากเลยเนี่ย คือมันไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ
ให้4 เพื่อนก่อน
ครับครับต้องแบบว่า
ไอปีของเขา
ดูแลงานเขาก่อน
แหมขอบคุณครับ
เออ